เจ๊กแจกไพ่ใหม่ เฮ้ย มันอยู่คนเดียวอะ
โอเคก็กราบสวัสดีชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารพร้อมกับเด็กวัยรุ่นเมกาทุกคนทุกท่านด้วยนะผมวันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะฮะเศรษฐกิจนะผมวันนี้วันที่7นะผมเอ้ยวันที่5โทษทีวันที่5เดือน7ปี63นะฮะนะผมเราอัดกันวันต่อวันเลยนะผมและวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิคการทำกำไรจากบาคาร่าโดยไม่ใช้สูตรนับย้ำว่าไม่ใช้สูตรนะผมคนคงถามแหละเฮ้ยเสี่ยปกติเสี่ยใช้สูตรในการทำกำไรจากบาคาร่าใช่ไหมถูกต้องครับผมแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาใช้เทคนิคส่วนตัวเลยนะครับคือเล่นมือเปล่าเลยสูตรไม่ต้องเดี๋ยวเสี่ยจัดการเองนะครับวันนี้พกทุนมา 2,000 บาทครับมาดูกันว่าวันนี้เสี่ยจะสามารถทำกำไรไปได้สักกี่บาทนะวันนี้พกทุนมาเยอะนิดนึงนะพกมา 2,000 บาทนะตั้งใจเอากำไรไม่มากหรอกขอสักหมื่นกว่าบาทเสียก็พอแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ครับเทคนิคที่เสี่ยจะสอนนะผมมีอยู่2เทคนิคด้วยกันนะเทคนิคแรกเลยคือเทคนิค3เกลอนะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะสอนภายใต้ในคลิปนะครับผมส่วน2ครับเทคนิคการเดินเงินนะฮะการบริหารหน้าตักจัดการเงินทุนของคุณนะผมว่าบริหารยังไงให้ไม่หมดตูดบริหารยังไงถ้าเกิดแพ้แล้วให้กลับมามีกำไรนะครับผมเดี๋ยวส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทุกคนสามารถรับชมได้ในคลิปเลยนะครับสำหรับใครนะผมพร้อมกันแล้วนะครับเสี่ยขอคนละ1กดไลค์1คอมเมนต์และสำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่องเสี่ยไว้ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมไปชมกันได้เลยครับ โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะผมกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะฮะเสี่ยกิจนะผมวันนี้วันที่7นะครับผมเอ้ยวันที่5นะเดือน7นะผมรุยเท่าดีอ่ะมาไปแรกเลยไม้แรกจัดไปเลยแล้วกันนะ player ที่ 2,000 บาทนับตอนนี้เขาไพ่ปิงปองกำลังมานะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นตามเขาไพ่ปิงปองให้ดูนะว่าปิงปองที่แท้เป็นยังไงแล้วปิงปองหลอกเป็นยังไงอันดับแรกเลยเราดู3เกลอเป็นหลักเลยนะผม3เกลอตอนนี้นับก็บอกว่าให้ไปปิงปองเหมือนกันนับสังเกตเขาไพ่ตัวทึบตัวโป่งแล้วก็ไม้ขีดครับตัวทึบขึ้นสีน้ำเงินไม้ขีดขึ้นสีน้ำเงินแต่ว่าตัวโป่งขึ้นสีแดงเราอย่าลืมที่ผมได้สอนในทุกคลิปนะว่าให้เชื่อเสียงข้างมากครับเรียบร้อยครับผมป๊อกแปดครับแดกมาก่อนเลยครับผม 2,000 บาทนะผมค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับอย่างถ้าเกิดเราสงสัยว่าเฮ้ยนี่ใช่ปิงปองจริงไหมเสี่ยคุณดูก่อนเลยนะอย่างตอนนี้3เกลอบอกไปแดงต่อนะเห็นไหมฮะเขาไปตัวทึบตัวโป่งขึ้นแดงนี้แต่ไม่ขีดขึ้นน้ำเงินนะเราเชื่อเสียงข้างมากเป็นหลักนะผมมาผมขอทบต่อไม่รอช้าได้กันนะอันนี้เป็นลักษณะของทบและทำกำไรนะทบกำไรนะครับผมถ้าเกิดคุณถูกใน 3-4 ไม้แรกผมบอกเลยกำไรหลักหมื่นได้สบายมากนะครับผมไม่ใช่ปัญหาเลย นะครับผมตอนนี้ครับจัดไปแล้วผม 4,000 บาทที่แบงเกอร์นะครับผมตัวทึบตัวโป่งขึ้นสีแดงนะครับส่วนไม่ขีดขึ้นสีน้ำเงินนะครับเราจะเชื่อเสียงข้างมากเป็นหลักนะครับผมมาดูกันครับไม้นี้รับตังค์รับทรัพย์ต่อไหม รับตังค์รับทรัพย์ต่อไหมนะครับน้องหมวยคนสวยจั่วให้เสียดีๆจั่วให้เสียงามนะคะเปิดมาโอเคครับเขาเปิดมา2แต้มครับเราเปิดมาไม้นี้ป๊อก8ป๊อก9ไปโอ้โหอย่าเก้เราเปิดมาบอดนะเขาเปิดมาโกงไม้จั่ว8หรือจั่วโกงก็ได้8หรือโกงก็ได้เสียขอ8เสียขอโกงโอเคครับเขา1แต้มเราจั่วมาโอเคเรียบร้อยครับเรา3แต้มครับแดกมาอีก 4,000 บาทนับอีก 4,000 บาทนะเห็นไหมครับเพื่อนๆบวกง่ายๆบวกรัวๆแบบนี้เลยนะผม ส่วนตานี้นะครับผมเขาไพ่3เกลอนะขึ้น แดงครบทุกตัวเลยผมจะสวนนะถ้าเป็นสีเดียวกันผมขอสวนเลยละกันแดง3ตัวผมขอสวนเป็นน้ำเงินเลยละกันนับแต่ถ้าเกิดเป็นแดง2ตัวผมจะแทงน้ำเงินแต่ถ้าเป็นแดง3ตัวผมขอสวนเลยละกันส่วนถ้าเกิดเป็นแล้วถ้าเกิดน้ำเงินแล้วเสียคือน้ำเงิน2ตัวผมก็แทงน้ำเงินครับแต่ถ้าเกิดขึ้นน้ำเงิน3ตัวผมจะแทงแดงนะครับผมนะครับอันนี้เป็นเทคนิค3เกลอนะมาดูครับวันนี้ไม่ต้องพึ่งสูตรเลยฮะ 2,000 บาทมาดูกันเราจะกินไปทั้งหมดกี่บาทนะผมหาตังลงอ่างก่อนนะเปิดมา 5,000 บาทในไม้ฮะคนสวยจู่ให้เสียดีจู่ให้เสียงามๆนะคะ เปิดมาโอเคครับเราเปิดมา1แต้มโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหเย้เขาเปิดมาบอร์ดโอเคสวยงามครับเราเปิดมา1แต้มเขาจั่วกงมาก็โอ้โหเย้เก้เรียบร้อยแดกมาอีกครับอีก 5,000 บาทนะตอนนี้บวกแล้ว 12,000 บาทจากทุนแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองกำไรเน็ตๆเลยที่ 10,000 บาท นับไม้นี้ครับ สามเกลอยังขึ้นแดงแดงแดงเพราะฉะนั้นผมไปน้ำเงินต่อเลยแล้วกันนะครับเหมือนที่ผมบอกครับถ้ามันยังขึ้นแดงแดงแดงครบกันครบ3ตัวอย่างนี้เขาไปตัวทึบตัวโป่งไม่ขีดผมขอย้ำแดงต่อแล้วกันไม้นี้จัดไปแค่ 2,000 บาทแล้วกันนะครับนิ่มๆนะครับผมไม่กล้ามันจริงๆมันมีโอกาสออกแดงนะทุกคนผมก็แต่มันผมเชื่อ3เกลอว่ะเอาง่ายๆผมเชื่อ3เกลอนะครับผม 2,000 บาทที่ player นะครับผมในไม้นี้มาดูนะครับไม้นี้รับตังค์รับทรัพย์ต่อไหมนะครับผมแต่ผมคิดว่าแม่งน่าจะแดงว่ะแต่ผมไม่ห่วงนะต่อให้ผมเสียไม้นี้ผมมีไม้หน้าในการทบต่ออีก 4,000 บาทนะเปิดมาครับกี่แต้มครับโอเคครับป๊อก8นะโอ้โหเยเก้เขาก็ป๊อกเหมือนกันว่ะ เครียดเลยเฮ้ยนะครับ ถ้าป๊อกอย่างนี้นะผมว่าผมเล่นตามเขาไพ่หลักดีกว่า <laughs> นะครับผมเล่นตามเขาไพ่หลักดีกว่านะว่าเขาไพ่หลักมันเป็นปิงปองนะเพราะฉะนั้นนะผมไม้นี้ผมขอจัด banker แล้วกัน นับ ไม่สามเกลอแม่งเล่นแล้วทำไมมันเสมออย่างนี้เขาไพ่ไม่อัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม้นี้ผมขอจัดเลยแล้วกันนะครับ banker นับ 4,000 บาทนับ 4,000 บาทที่ banker นับขอเล่นตามเขาไพ่หลักแล้วกันนับมาดูกันครับไม้นี้ฮะถ้าเกิดได้ไม้นี้ขอเลิกเลยแล้วกันมีโอกาสนะครับที่มันจะตัดปิงปองแล้วมีโอกาสครับถ้าเกิดมันตัดไม้ได้ไม้หนึ่งนี่ผมก็เลิกอยู่ดีนะผมยังไงวันนี้ผมกำไรแล้วทุนผม 2,000 บาทนะครับเปิดมาโอเคครับเขาเปิดมา2แต้มครับเราเปิดมาปอบ8 9 8 9 8 9โอ้โหเราเปิด2แต้มครับเขาจั่วกงไหมจั่ว8จั่วกง8กง8กงโอเคเขาเหลือ1แต้มครับเรียบร้อยครับผมเราจั่วมาโอ้โหจังหวะนี้จั่วอะไรก็กินแล้วผมอีก 4,000 บาทครับตอนนี้จัดไปเรียบร้อยแล้ว 16,600 บาทนะ 16,600 บาทจากทุนแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครนะผมสนใจอยากให้ผมนำเล่นนะอยากให้ผมสอนเทคนิคในการทำอะไรจากบาคาร่านะผม ง่ายๆ สบายๆครับ เพียงแค่คุณนะครับผมแคปหน้าจอตัวนี้ครับ และแอดไลน์มาหาผมได้เลยที่ @KT888 @KT888 นะครับผมอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับผมรับสูตรฟรีกลุ่มน้ำเล่นฟรีพร้อมเทคนิคการทำกำไรจากบาคาร่าปี 2020 นี้ฟรีนะผมเปิดรับสมาชิกทั้งหมด 50 ท่านนะ50 ท่านแรก ใครที่เห็นคลิปนี้ก่อนแอดไลน์มาก่อน รับสูตรรับเทคนิครับกลุ่มไปก่อนทำกำไรไปก่อนถอนเงินไปก่อนแล้วเอาตังค์ไปใช้ชีวิตกันนะผมสำหรับวันนี้นะไปก่อนนะผมทุกคนเจอกันในกลุ่มพาบวกนะผม สวัสดีครับ